TikTok ปัญญาอ่อนมากเลยจู่ๆบล็อกกูเฉยเลยอย่างเงี้ยกูไม่เคยเจอเลยนี่คือครั้งแรกเลย
ได้เลยแพ้พักอยู่
โอ้ยงงเลยอะไรวะเนี่ยวันนี้ยี่สิบเจ็ด อ้าววันนี้ยี่สิบเจ็ดแอดมินบอกกูยี่สิบหก กูก็ยี่สิบหกตามมันสิทีนี้ เฟซไม่ชัด ทำไม Facebook ถึงไม่ชัดอ่ะ ไม่ชัดเหรอ ทำไม Facebook ไม่ชัด มันเป็นยังไง อ้าวทำไมมันเบลออ่ะ ชัดหรือยัง โอเคชัดแล้ว ยังเบลออยู่เหรออาจารย์ดูนี่มันไม่เบลอแล้วนะ หรือมันเบลอหน่อยๆ TikTok โดนบล็อก เพิ่งโดนเมื่อกี้นี่เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยบล็อกกูแล้ว ตอนนี้แต่วันนี้อาจารย์คงอยู่ได้ไม่นานนะเพราะว่า พรุ่งนี้อาจารย์ต้องบินแต่เช้าอาจจะต้องตื่นตีสี่ไม่อนุมัติด้วยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยงงอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ตอนนี้ทุกอย่างชัดหมดแล้วเนาะ กูมหัศจรรย์กับ TikTok แล้วกูก็เบื่อหน่ายมากกับ TikTok กูโคตรเบื่อ เบื่อแบบสุดๆ เป็นอะไรที่แบบ โคตรปัญญาอ่อนเลย TikTok เนี่ย กูบอกเลยใครทำงานอยู่ TikTok นี่ช่วยปรับกฎระเบียบนิดนึงนะกูว่ามันปัญญาอ่อนว่ะ จริง มันเอาคลิปของวันที่ยี่สิบสองอ่ะ มันบอกว่ากูละเมิดวันที่ยี่สิบสอง แต่วันนั้นน่ะไม่บล็อกกูนะ แต่มาเป้วกูวันนี้ สามวัน เอาคลิปของวันที่ยี่สิบสอง มาเป็นเหตุบล็อกกูวันนี้ กูเปิดค้างหน้าจอเมื่อกี้เนี่ยไลฟ์สดได้พอเวลากูกดไลฟ์สดปุ๊บบล็อกเลยทันที กูงงมาก เอาของวันที่ยี่สิบสองมาบล็อกกูวันนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ด ถ้าบล็อกย้อนหลังกันขนาดนี้กูว่าเกินไปมั้ง TikTok กูว่ามึงมีปัญหานะจริงๆ เกินไปปะวะ ตลกอ่ะเอาคลิปวินวันที่ยี่สิบสองมาบล็อกกูวันนี้อ่ะ ให้กูไลฟ์สดไปได้สามวันใช้ได้อีกทีวันที่สามสิบ อ้าว ภาพหาอีก โดนไปสามวัน ที่กูงงคือเอาคลิปย้อนหลังกูมาบล็อกกู ที่กูงงคือกูงงตรงนี้ไปเอาคลิปเมื่อวันที่สิบสองมาบล็อกกูวันนี้ advance มาก เรื่องเยอะเรื่องมากแบบ แบบชนิดที่แบบกูอยากจะเลิกเล่นเลยอ่ะจริงๆ โคตรปัญญาอ่อนเลย เอาคลิปย้อนหลังมาบล็อกกูก็ได้วะมหัศจรรย์มากเลย ยี่สิบสองพูดถึงอะไรไม่ได้พูดถึงอะไรเลยพูดเรื่องผัวเรื่องเมียนี่แหละ มันบอกกูคุกคาม ข่มขู่ขู่เข็น สามวัน ไม่ต้องทำมาหาแดกกันละทีนี้ คำว่ากระโถนตีปาก เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่ากระโถนตีปากหรือเปล่าตั้งแต่ที่กูก็พูดคำนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่จู่ๆจะมาบล็อกกูวันนี้ ปกติอ่ะ มันจะเป้วอ่ะเฉพาะเวลาที่เราไลฟ์สดอย่างนี้คือ real time กูไม่เคยเจอย้อนหลังเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือครั้งแรกที่กูเจอย้อนหลัง เอาของวันที่ยี่สิบสองมาบล็อกกวนนี้กูเพิ่งเจอครั้งแรก ครั้งนี้แหละครั้งแรกเลยที่กูเจอกูงงมาก แล้วอย่างนี้อีกหน่อยมันจะไปขุดคลิปไหนมาบล็อกกูอย่างนี้ก็ได้เหรอ เกินไปหรือเปล่าวะย้อนหลัง อย่างนี้ถ้ามันย้อนหลังไกลของที่กูเคยโดนแล้วก็เอากลับมาโดนใหม่ได้อย่างนี้เหรออย่างนี้ไม่ต้องไลฟ์สดกันหรือเปล่า กูงง โคตรห่วยแตกกูบอกเลย ไม่มีเหตุไม่มีผลเลยหรือจะเอาวันไหนมาบล็อกกูก็ได้อย่างนั้นเหรอ ตลกอะเอาของวันที่ยี่สิบสองมาบล็อกกูวันที่ยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ย ตลกป่ะ โคตรตลกอะ โคตรปัญญาอ่อน มึงอย่ามาป่วนกูตอนนี้นะเดี๋ยวก่อน มึงทำมาเป็นแบบป่วนกูตอนนี้เดี๋ยวกูกระเด็นมึงออกเลยนะ ช่องกูเป้วเดี๋ยวมึงจะเป้วด้วยเดี๋ยวก่อนกวนประสาทกูมากๆเดี๋ยวก่อน มีคนกดรายงานหรือเปล่ามันรายงานไม่ได้มันจะกดรายงานยังไง คือ TikTok เวลามันไลฟ์สดไปแล้วเนี่ย มันจะเก็บไปในบันทึก แต่ไม่มีใครเห็นมันจะไม่มีใครดูย้อนหลังได้เลย มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะมาร้องเรียนวันไหนเพราะมันไม่มี โหนกระแสก็โดนโดนเรื่องอะไรอ่ะโดนว่าโหนกระแสโดนเรื่องอะไร กูจะปักตะกร้าขายของกูเลยขายไม่ได้เลยทีนี้ โหนกระแสช่องกุลกันโดนทุกคน เออโดนเรื่องอะไรอะกูงงอะจู่ๆเกิดอะไรขึ้นอะ อัลกอริทึมมันปัญญาอ่อนหรือเปล่าอะ กูงงอะ TikTok ไม่คิดจะปรับปรุงตัวเองบ้างเลยเหรอวะจะให้คนอื่นปรับเพื่อมึงคนเดียวหรือไงมึงเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลโลกนี้ไงอี TikTok สันขวาน มึงนี่มันเอาแต่ใจมากเลยนะ ไหนว่าจะขายได้สีน้ำเงินเนี่ยคะ เขากำลังไอ้นี่อยู่ กำลังคุยอยู่ เรื่องระบบ เขากำลังคุยกันเรื่องระบบอยู่ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ว่ายังไงเห็นว่าจะไปโพสต์ แต่ว่าทีนี้อาจารย์จะเปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนตอนแรกว่าจะเอาเข้าบริษัทตอนนี้จะเอาเข้าบุคคล ก็คือชื่อบัญชีธนาคารอาจารย์เองแต่อาจารย์ยังไม่ได้ให้บัญชีธนาคารเขาว่าจะเอาบัญชีไหน ตอนนี้เหลือ ที ที บี จะเอาข้าวอะไร กรุงไทยเอาเข้าแอปน้ำเงินไปแล้ว เหลือ ที ที บี เหลือออมสินเหลือกรุงศรี เหลือไทยพาณิชย์ อืม สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กูโดนเป้อีกแล้วจ้า โอเคสี่ธนาคารนี้ยังไม่ได้ใช้ เอาเข้าอะไรดี ช่องแดง ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ ทำไม่เป็นอ่ะ โอ้ยกูละเหนื่อย กูไม่ I love TikTok หรอกกูด่านี่แหละกูพูดตามความเป็นจริง เอานี่ก็ได้ไหม สวัสดีจ้า โดนตอนไหนโดนเมื่อกี้เลยจ้ะกูยังไม่ได้ไลฟ์เลยจ้ะก็โดนเลย มันเอาของวันที่ยี่สิบสองมาโดนกู เดี๋ยวนี้ advance จ้า สามารถ เป้วกูย้อนหลังได้ด้วยเอาของวันที่ยี่สิบสองมาเป้วกูวันนี้มหัศจรรย์ TikTok ทำไมด่า เอ ไอ TikTok แบบนั้นน่ะคุณไม่รู้เหรอว่าคุณทำมาหากินใน TikTok แต่คุณยังมาด่าเขาแบบนี้ทำไมล่ะกูจะด่ามึงมีปัญหากูไหมล่ะ กูจะด่ากูด่าหมดแล้วกูไม่สนใจใครเท่านั้นแหละ กูมีหน้าที่ในการด่า มันไม่สมเหตุสมผลกูก็ด่ามึงจะปล่อยไว้ทำหอกอะไรล่ะ ในเมื่อมันปัญญาอ่อนจะไม่กูด่าหรือไง กูทำมาหาแดกมันก็จริงแต่กูก็ต้องตำหนิติติงมันได้สิมันหาแดกจากกูอะ จะมาบอกว่ากูหาแดกกับมันได้ไงมันก็หาแดกกับกูเหมือนกันถ้ากูไม่ขายของมันจะได้คอมมิชชั่นจากกูไหม มันจะได้ส่วนแบ่งจากกูไหมถ้ากูไม่ขาย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไม่รู้หรือไงมันทำกับกูได้กูก็ต้องด่ามันได้ มึงไม่คิดจะปรับปรุงตัวเองเลยหรือไง เอาเงินกูไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่รู้เท่าไหร่จะเท่าไหร่ ไม่คิดจะดูแลลูกค้ามึงให้ดี แพลตฟอร์มมึงอีกหน่อยระวังเธอกูจะบอกให้ถ้ามีแพลตฟอร์มอื่นมาแทนอ่ะหมาหัวเน่า มึงอย่าคิดว่ามึงเก่งคนเดียวนะ เพ้อเจ้อมาก ไปเอาคลิปกูวันที่ยี่สิบสองมาบล็อกกูวันนี้ตลกมากเลยไม่ให้กูไลฟ์สดสามวัน เรื่องเยอะเรื่องมาก เดี๋ยวอีพวกพิมพ์ซ้ำๆนะเดี๋ยวก่อน อีพวกพิมพ์ซ้ำๆอีพวกป่วนๆเดี๋ยวกูจะไม่เตือนมึงเลยนะกูจะเป้วมึงไปเลยนะเดี๋ยวก่อน มึงมาผิดเวลานะกูบอกก่อนนะ มึงอย่ามาท้าทายระบบกูนะกูบอกก่อน ระบบกูนี่เป้วไม่สนใจใครนะยิ่งกว่า TikTok อีกกูจะบอกให้ ถ้า TikTok มึงว่าร้ายกาจแล้วกูร้ายกาจกว่ามันเยอะนะ พรุ่งนี้อาจารย์ไปสุโขทัย ใครว่างสามารถไปเจอกับอาจารย์ที่สุโขทัยได้วันพรุ่งนี้ สุโขสุโขทัยวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวนะ พรุ่งนี้อาจารย์ไปสุโขทัยอาจารย์ไปบรรยายที่โรงเรียน โรงเรียนศรีนครสุโขทัย หลังจากนั้นตอนบ่ายโมงอาจารย์จะไปพบปะผู้คนบ่ายโมงถึงสี่โมงครึ่งเลยกูอยู่นานมาก บ่ายโมงถึงสี่โมงครึ่ง อาจารย์จะอยู่ ที่คาเฟ่ ที่หนึ่งสองหกคาเฟ่วิวสุโขทัย อยู่ใกล้กับสนามบิน อยู่ห่างจากโรงเรียนศรีนครสามนาที ใช้เวลาสามสิบนาทีในการเดินทางไปสนามบิน ใครต้องการใครอยู่สุโขทัยไปเจอกับอาจารย์ได้ที่ ร้านกาแฟหนึ่งสองหกคาเฟ่วิวสุโขทัย หนึ่งสองหก คาเฟ่วิวสุโขทัย นั่งเครื่องไปจ้า ถ้าให้ต้องเลือกใครสักคนระหว่างพ่อกับแม่และพ่อของลูกควรเลือกใครดีคะ ถ้าให้ต้องเลือกใครสักคนระหว่างพ่อกับแม่ และพ่อของลูกควรเลือกยังไง แล้วเลือกทำไมอ่ะ ก็ไม่ต้องเลือกมึงจะเลือกทำไมอ่ะ เลือกอะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเลือกอะไรใครต้องเลือกใครด้วยไม่เข้าใจทำไมต้องเลือก งงอ่ะไม่เข้าใจคำถาม ถ้าไม่สบายนอนสวดมนต์ไม่ออกเสียงได้ไหมได้ ถ้าเราไม่สบายต่อไปแล้ว คนตื่นคุยเลื่อน เลื่อนไปก่อน ช่องกูเป้วไปแล้วไม่มีแล้วคนตื่นคุย เลื่อน รอแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งรายการคนตื่นคุยเลื่อนไปก่อนช่องโดนแบน ใช้ได้อีกทีวันที่สามสิบนู่น สอนคนป่วยก็ยกเลิกเพราะว่าเหมือนเขาเกิดแบบ แย่สุขภาพแย่ลง ไม่พร้อมรับไม่ไม่พร้อมที่จะฟังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครเลยก็เลยขอเลื่อนไปก่อน ระหว่างพ่อแม่กับแฟนผมควรเลือกใคร ก็เลือกได้ทั้งหมดทำไมมึงต้องเลือกใครด้วยอ่ะ กูไม่เข้าใจอ่ะคนที่บอกว่าต้องเลือกพ่อเลือกแม่หรือเมียต้องเลือกพ่อเลือกแม่หรือผัวมึงจะเลือกทำไมก็ในเมื่อมึงเลือกทั้งสองคนก็ได้ ทำไมต้องตัดสินใจเลือกใครกูไม่เข้าใจกูไม่เก็ตอ่ะ กูไม่เก็ตกูไม่เข้าใจกูแบบกูกูงงตรรกะว่าทำไมไม่เข้าใจ วัดกำหนดราคาทำบุญ ถูกและแพง คนทำบุญได้บุญต่างกันไหม ไม่ต่างกันนะเหมือนกันหมดแหละวัดแต่ไม่ถูกต้องไปกำหนดบุญมึง มึงนะทำได้เลยแล้วแต่มึงแล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วแต่ไอ้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของมึงเอง ปักตะกร้ามาเลยช่วงนี้มันปักไม่ได้ ถ้าปักตะกร้าตอนนี้ก็เท่ากับว่าคนยิ่งน้อยลงไปอีก เวลาไม่ปักตะกร้าเนี่ยคนมันจะขึ้น ถ้าปักตะกร้าปุ๊บตกเลย คนจะตกลงไปเหลือไม่ถึงหลักพันกูจะบอกให้ถ้าคนดูแค่เนี้ยแล้วช่องเนี้ยคนติดตามมาน้อย ช่องนี้มันไม่เหมือนช่องหลักช่องหลักกูไลฟ์สดทีนึงนะหกเจ็ดพัน หลักหมื่นนู่น น้อยๆก็สี่พันนั่นน่ะช่องนี้มึงดูเดี๋ยวกูไลฟ์มาสักพักแล้วเพิ่งได้สองหมื่นสองพันแปดเนี่ย มันไม่เหมือนกัน การนำส่งมันต่างกัน พรุ่งนี้อาจารย์ไปสุโขทัยนะ ใครจะไปเจอกับอาจารย์ที่สุโขทัยไปเจอได้นะจังหวัดสุโขทัยเจอกันที่คาเฟ่หนึ่งสองหกคาเฟ่วิวสุโขทัย เจอกันที่หนึ่งสองหกคาเฟ่วิวสุโขทัย หนึ่งสองหกคาเฟ่วิวสุโขทัย บ่ายโมงตรงนะบ่ายโมงถึงสี่โมงครึ่งอาจารย์จะอยู่ที่ร้านกาแฟร้านนี้นะหนึ่งสองหกคาเฟ่วิวสุโขทัย อาจารย์จะอยู่ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงครึ่ง อาจารย์บรรยายที่โรงเรียนช่วงเช้าเสร็จแล้วช่วงบ่ายอาจารย์จะไปนั่งรอ เอฟ ซี ที่ร้านกาแฟรอขึ้นเครื่องกลับ ก็ไปนั่งไลฟ์สดอยู่นั่นแหละ เราทำงานให้น้องแค่หยิบเงินน้องไปซื้อของ ให้น้องโดยที่น้องไม่รู้แล้วเอาเงินทอนไปกินข้าวผิดศีลไหม คือมันต้องดูเรามีเจตนาไหมมีเจตนาในการลักทรัพย์ไหมหรือมีเจตนาแค่ถือวิสาสะในการเอาของของเขาไปมันแล้วแต่เจตนาเป็นตัวชี้กรรม แล้วแต่เจตนาเราว่าเราใช้เจตนาอะไรเป็นตัวชี้ถ้าเราถือวิสาสะแล้วเดี๋ยวเอาเงินไปคืนเขาทีหลังก็ไม่ได้เป็นอาการขโมย รอพบอาจารย์ที่วิไลอีเทคโอเคจ้ะรอเจอได้เลยจ้ะไม่อยากทำงานหาเงินแล้วแต่อยากให้เงิน มาหาเราเองต้องทำยังไงดีคะนอน นอนจ้านอนอ้าขารอเลยจ้าเดี๋ยววาสนาจะมาถึงมึงเอง หืม สั่งปลาทอดแล้วร้านเอาปลาเป็นมาให้ทำยังไง บาปไหมครับ ก็ไม่บาปมึงไม่ได้เป็นคนทำแต่มึงกินไม่ได้ไง ไม่เห็นเอาหมอนมาขายเลยหมดแล้วจ้า มึงไปอยู่ไหนมาจ้าเขาซื้อกันหมดแล้วจ้า ถ้าเราเจอแมวกำลังจะกินหนูถ้าเราไปช่วยหนูเราจะผิดต่อแมวไหม หรือถ้าเราไม่ช่วยหนูเราจะผิดต่อหนูไหม ก็ไม่นะ มึงช่วยได้แต่มึงไม่ใช่มึงไปฆ่าเขาสิมึงอย่าไปทำลายชีวิตเขาสิ น้ำพริกห้าร้อยกระปุกมีไหม อีกคนที่ชื่อว่าหมอเสียใจด้วยนะครับเนี่ยจริงๆกูเป้วมึงจากช่องหลักไปแล้วมึงก็ยังตามมาหลอกมาหลอนกูที่ช่องนี้ได้เนาะ กูให้โอกาสมึงอีกครั้งเดียวถ้ามึงป่วนไม่เลิก ช่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องที่มึงจะไม่ได้เจอกู โอเคนะ ไม่ไม่เอา พันห้าร้อยกระปุกได้จ้า จัดให้ วันนี้กูไม่พูดเยอะขี้เกียจ